3 ครั้งเท่าที่ผมนับได้ตอนนี้แล้ว
ครับ
1 กระทำเสียตัวปราสาทพระวิหารปี 2505 2 กระทำขัดต่อรัฐธรรมนูญ 3 กัมพูชาขึ้นทะเบียนมรดกโลกสำเร็จ และนำพื้นที่รอบของไทยไปเป็นมรดกโลกของฝั่งกัมพูชาด้วย และ 4 เสียพื้นที่รอบในตัวปราสาทพระวิหารในปี 2556 ซ้ำอีก ผมก็เลยถามว่าทำอย่างนี้แล้วจะยังตั้งคำถามยังมีหน้ามาตั้งคำถามอีกว่าจะให้เชื่อกรมสนธิสัญญาหรือเชื่อนายสนธิลิ้มทองกุลและคณะผมก็ต้องตอบแล้วครับว่า กรมสนธิสัญญาและรัฐบาลต้องฟังประชาชนมากขึ้น เพราะการที่เราเคารพและเราเชื่อถือกรมสนธิสัญญาที่ผ่านมา เราก็ต้องตั้งคำถามว่าแล้วเรามาถึงจุดนี้ได้ยังไง และผมอยากจะบอกให้ทราบว่าสถานการณ์การรุกล้ำแผ่นดินไทยของเขาพระวิหารเนี่ย กำลังจะซ้ำรอย MOU 2544 นะครับ ตรงที่ว่าประการที่ 1 MOU 2544 เรามีเส้นมัธยะซึ่งเป็นเส้นที่ประกาศโดยพระบรมราชโองการสมัยในหลวงรัชกาลที่ 9 ปี 2516 เขาเรียกว่าเส้นมัธยะถูกไหมครับเป็นเส้นกลาง
ครับ
ในขณะที่ในปี 2505 ที่เราสูญเสียปราสาทพระวิหาร เรามีสันปันน้ำยอดหน้าผาของฝั่งไทยอะครับเป็นยอดเลย เห็นชัดเจนว่าเป็นหน้าผาเป้ยตาดีปราสาทพระวิหารอยู่บนนั้นมันเป็นเขตแดนตามธรรมชาติตามแนวสันปันน้ำ เรายังแพ้แผนที่เลยใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งเป็นแผนที่ที่อยุติธรรมที่สุดมารอบนี้ เราไปดันเขียนแผนที่แนบท้าย MOU 2544 ให้เลือกระหว่างเส้นของฝ่ายไทยคือเส้นมัธยะซึ่งแบ่งครึ่งมุมระหว่างเกาะกูดและเกาะกงซึ่งเป็นหลักการที่ยุติธรรมที่สุดมากลายเป็นให้เลือกระหว่างเส้นของกัมพูชาที่ลากเส้นไหลทวีปลักษณะประชิดเกาะกูดลุกล้ำน่านน้ำทะเลภายในของประเทศไทยลุกล้ำ 12 ไมล์ทะเลรอบเกาะกูดรุกล้ำไปถึงเขตเศรษฐกิจจำเพาะรุกล้ำแม้กระทั่งเขตต่อเนื่องของ ราชอาณาจักรไทยรอบเกาะกูด เราปล่อยให้เกิดเหตุการณ์เลือกแบบนี้สองเส้นได้อย่างไร นะครับขนาดพื้นที่ตอนนู้นตอนเขาพระวิหารเรามีหน้าผาแท้ๆเรายังแพ้ศาลโลกได้เลย
ครับ
มาตอนนี้ เราให้มีสองเส้นอยู่ ในน้ำนะครับด้านหนึ่งเป็นเส้นของฝั่งไทยอีกเส้นหนึ่งเป็นเส้นของกัมพูชา สิ่งที่ผมได้ตั้งข้อสังเกตในประเด็นนี้นะครับทำให้เห็นว่า เส้นของกัมพูชา มันเป็นเส้นที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายถูกต้องใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
แต่ผมจะเรียนให้ทราบว่า ในพระบรมราชโองการสมัยปี 2516 ได้กำหนดเอาไว้ว่า ถ้าในการข้างหน้าประเทศซึ่งประชิดติดกันหรือมี พื้นที่ที่มีชายฝั่งตรงกันข้ามกันในทะเลอ่าวไทยนั้น ให้ใช้กฎหมาย ให้คำนึงกฎหมายทะเลที่กรุงเจนีวากำหนดว่าด้วยทะเลอาณาเขตและเขตต่อเนื่องปีค.ศ. 1958 เขากำหนดเอาไว้อย่างนี้นะครับข้อ 12 ฟังให้ดีนะครับ
ครับ
ในข้อ 12 ของกฎหมายกรุงเจนีวาว่าด้วยทะเลนะครับเมื่อปี 1958 เขากำหนดว่าประเทศซึ่ง ประชิดกัน และมีชายฝั่งตรงกันข้ามกันหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งสองประเทศจะมีทะเลอาณาเขตรุกล้ำเกินเส้นมัธยะไม่ได้ หลักการเป็นอย่างนี้นะครับเส้นมัธยะคือเส้นที่เราลากเส้นจากหลักเขตที่ 73 มาแบ่งครึ่งมุมเกาะกูดและเกาะกงในทุกวันนี้แหละครับ เส้นนี้ถูกกำหนดโดยสนธิสัญญากรุงเจนีวาว่าถ้าไม่ตกลงเป็นอย่างอื่นผมขอย้ำนะครับถ้าไม่ตกลงเป็นอย่างอื่น ถ้าไม่มีเส้นเขตแดนอื่น ไม่มีสิทธิทางประวัติศาสตร์ กฎหมายเขียนว่าให้ยึดเส้นมัธยะ เป็นเส้นหลักเส้นเดียว ผมถามว่า ถ้าไม่มี MOU ภายใต้เงื่อนไขนี้ก็แปลว่าเราต้องยึดหลักเส้นมัธยะใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับ
เมื่อเส้นหลักมัธยะก็เป็นเส้นไปเป็นไปตามพระบรมราชโองการแบ่งครึ่งระหว่างไทยกัมพูชาที่เกาะกูดเกาะกง เป็นที่ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงมีพระบรมราชโองการประกาศเส้นไหลทวีปเอาไว้ทุกประการ แต่การที่มี MOU เกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ
ครับ
มันทำให้เกิดการตีความได้สองเส้น เพราะสนธิสัญญาข้อเดียวกันบอกว่าถ้าไม่ตกลงเป็นอย่างอื่นให้เป็นเส้นมัธยะ
ครับ
แต่ MOU 2544 ทำให้มีการตกลงเป็นอย่างอื่น
เออใช่ครับ
ตกลงเป็นอย่างอื่นจากหนึ่งเส้น ที่เป็นของไทยตามสนธิสัญญากลายเป็นเส้นใดเส้นหนึ่ง ในระหว่างนี้ระหว่างกัมพูชากับเส้นฝ่ายไทยมีสองเส้นเกิดขึ้นให้เลือกและตกลงกันเอาละครับปัญหาก็คือว่า ข้อพิพาทถ้าไม่เกิดขึ้นก็แล้วไป แค่นี้เราก็สูญเสียอะไรมากแล้วนะครับแต่เมื่อไหร่ข้อพิพาท ก็ถูกกำหนดเอาไว้ว่าให้ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลกฎหมายทะเลเป็นผู้ตัดสินหรืออนุญาโตก็คือให้ชาติอื่นตัดสินเรากำลังซ้ำรอยปราสาทพระวิหารหรือไม่
ใช่เลย
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นของกัมพูชานั้นอันตรายอย่างยิ่งนะครับเพราะเป็นเส้นที่ลากไหล่ทวีปมาจากหลักเขตที่ 3 ประชิดเกาะกูดด้านทิศตะวันออกอย่างชัดเจนครอบเป็นตัวยูและวกกลับไปด้านทิศตะวันตกยิงเข้าไปในอ่าวไทยลึกเข้าไปในอ่าวไทย
ใช่
ดังที่เขาขีดอยู่ในขณะนั้นเนี่ย มันเป็นเส้นที่อาจถูกตีความว่าประเทศไทยไม่ปฏิเสธสิทธิทางประวัติศาสตร์ของกัมพูชาหรือไม่ เพราะการที่ขีดเส้นนี้กัมพูชาอ้างว่ามันเป็นแผนที่แนบท้ายของสนธิสัญญาระหว่างสยามฝรั่งเศสเมื่อปี 1907 ว่า มีเส้นเล็งในแผนที่ระหว่างยอดสูงสุดของเกาะกูดเพื่อหาชายฝั่งระหว่างไทยกัมพูชาเป็นหลักเขตที่ 73 ในเส้นที่ขีดตรงนั้นเนี่ยเขาตีความกัมพูชาตีความว่ามันคือไหล่ทวีปทุกวันนี้ ของฝั่งไทยบอกว่ามันไม่ใช่เส้นเขตแดนเพราะมันเขียนชัดเจนว่าเป็นเส้นเล็งไม่ใช่เส้นเขตแดนเป็นการเส้นเล็งเพื่อหาหลักเขตทางบกเท่านั้น แต่การที่เราพลั้งเผลอโดยไม่ระมัดระวังเส้น MOU ลงไปมันเท่ากับกัมพูชากำลังจะบอกว่าฝ่ายไทยไม่ปฏิเสธแล้ว ขอย้ำว่าไม่ปฏิเสธไม่ใช่แค่ไม่ยอมรับนะครับไม่ปฏิเสธแล้วว่าเส้นเล็งนั้นกลายเป็นเส้นเขตแดนของกัมพูชาประเภทหนึ่งที่เรียกว่าเส้นไหล่ทวีปเอาล่ะครับทีนี้มันก็เกิดการตีความในชั้นศาลโลกได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดขึ้นศาลโลกอีก
ใช่ ใช่ครับ
และเราก็จะแพ้อีกนะครับ
แน่นอนครับ
ทีนี้ เมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วจากเดิมเทียบถ้าไม่มีข้อตกลงเป็นอย่างอื่นจะต้องยึดหลักเส้นมัธยะก็เป็นเส้นฝ่ายไทยเท่านั้นมาวันนี้เรากลายเป็นจะเพลี่ยงพล้ำเข้าสู่สถานการณ์ให้เลือกระหว่างเส้นกัมพูชาจากเส้นเล็งกลายเป็นเส้นไหลทวีปและรุกล้ำเข้ามาในประเทศไทยเดิมพันนี้สูงมากนะครับ
ครับ
ก็เหลืออีกข้อถัดไปคือข้อพิพาทว่าจะสร้างเงื่อนไขนี้ให้เกิดพิพาทยังไงเหมือนกับกรณีปราสาทพระวิหารเพราะอะไรครับตอนปราสาทพระวิหารเรามีหน้าผาแท้ๆไปแพ้แผนที่เพียงแค่ไม่ปฏิเสธใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รอบนี้เราก็มีเส้นมัธยะในทะเลแต่คราวนี้มีแผนที่ที่แนบ MOU ว่าให้เลือกเอาระหว่างเส้นกัมพูชาหรือเลือกเส้นฝ่ายไทยอยู่ช่วงระหว่างนี้ให้เลือกซ้ำกันแล้วนะครับเรื่องแผนที่
ครับ
กับสิ่งที่เป็นธรรมชาติและตรงไปตรงมามากที่สุดเหลือประการถัดมาคือข้อพิพาท กัมพูชาสร้างเงื่อนไขพิพาทให้กับทหารขายชาตินะครับ ได้ดำเนินการสร้างชุมชนสร้างวัดสร้างตลาดแล้วก็จ่ายสวยสร้างถนนเข้ามาในประเทศไทยประเทศไทยทำอะไรไม่ได้จนมีคนบางกลุ่มไปประท้วงประท้วงเสร็จก็มาโทษคนไทยว่าไปสร้างความวุ่นวายคนไทยตีกันเพราะไม่อยากสร้างความวุ่นวายแถวนั้นสุดท้ายในที่สุดถ้าไม่เสียทางกายภาพก็เสียในศาลโลกครับเพราะสุดท้ายกัมพูชานำขึ้นศาลโลกทันที
ใช่ครับ
และตอนนี้ข้อพิพาทมันอยู่ตรงไหนของฝั่งกัมพูชาที่เขาสร้างมาแล้ว หนึ่งเขาสร้างท่าเรือเพิ่มเติมที่เกาะกงครับ เพราะว่าใน UN Clause 1982 ที่ฝ่ายไทย หรือกฎหมายทะเลสากลที่ฝ่ายไทยยึดถืออยู่ในขณะนี้ในปี 1982 เขากำหนดเอาไว้ว่าสิ่งปลูกสร้างใดๆที่เป็นส่วนหนึ่งของท่าเรือ ให้เปรียบเสมือนเป็นส่วนหนึ่งของชายฝั่ง นับเป็นเส้นฐานตรงที่จะลากขึ้นมาได้ เขาสร้างท่าเรือขยายเข้ามาในทะเลทันทีเลยครับกัมพูชา
อืม
และการที่มันลากขึ้นมาเนี่ยมันสร้างพื้นที่เหมือนสะพานยาวเลยนะครับ ใกล้ๆหลักเขตที่13เพื่อเปลี่ยนเส้นมุมแบ่งครึ่งมุมของเส้นมัธยะใหม่ ให้ใกล้เคียงเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชามากขึ้นไปอีกตอนนี้ และฝ่ายทำอะไรครับ ฝ่ายไทยทำอะไรครับ ประท้วงด้วยกระดาษเหมือนเดิมเหมือนเขาพระวิหารเหมือนปราสาทพระวิหารเหมือนเดิมทุกอย่างทำเหมือนเดิม
อ๋อ